โอ้ยนอนลูกเลย อยากขึ้นไปนอนห้องพระ แต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรไม่กล้าขึ้น จะต้องขออนุญาตให้ทุกครั้ง ถึงจะขึ้น ไม่งั้นไม่ขึ้น เนี่ยค่ะ ลองดู ดูนะคะ เอาไปสิลูก ไปเดี๋ยวแม่ขอให้ เออเอาแม่ขอแม่ขอมา หลวงปู่ หลวงปู่เจ้าขา ให้สีนอนด้วยนะคะ สีง่วงแล้ว สีจะขึ้นไปนอนขออนุญาตจ้า มา ทีนี้ มาเดี๋ยวลูก ขอแล้วลูกไป ไปเร็ว ไปเร็วขอแล้วลูกไป ไปลูกไป เออ แม่ขอแล้ว แม่ขอแล้ว เออนะขอเสร็จเขาถึงจะไปค่ะ เนี่ยค่ะ แม่ถ่ายรูปเฉยๆ ไปแม่ขอแล้ว ขึ้นไปเลย เออ ขึ้นไปเลยลูก ขอแล้วเรียบร้อยแล้ว ไป โชคดี bye bye ไปไปนอนกับหลวงปู่ไป ไป แม่ขอแล้วลูกไป ไป แม่ขอให้แล้ว ไปแล้ว เออ เออ ไป เนี่ยค่ะห้องพระ เขาจะไม่กล้านอน ถ้าเราไม่ขออนุญาต เขาจะขึ้นมานอนตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ห้องพระ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะต้องไปนอนใต้ ใต้เนี่ยพระนะคะ เขาก็เลยไม่ค่อยจะ กล้า เนี่ยค่ะ เขาจะนอนใต้โต๊ะเนี่ยค่ะ เขาเลย แล้วบางทีเขาก็โดดขึ้นไปนอนข้างบนใต้หิ้งพระตรงเนี้ยค่ะ เนี่ย เขาเลยกลัวค่ะ อ่ะนอนซะ แม่ลงไปแล้วนะ ปกติทุกวันเขาจะวิ่งขึ้นมาเองแหละค่ะ แต่วันนี้อยากถ่ายให้ดู ถ้าขอแล้วเขาวิ่งขึ้นมาเอง แต่วันนี้อยากถ่ายให้ดูเนี่ยค่ะ เขาจะไปนอนใต้นี้เขาก็เลยต้องให้ขอค่ะ ไม่งั้นเขาจะไม่นอนค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ เลยขึ้นมาวันนี้ถ่ายให้ดู ปกติเขาวิ่งขึ้นมาเอง